ครับพี่น้องผม ตกปลาหาอยู่หากินครับ วันนี้พามาใส่ เบ็ดปลาหลาดครับ มาหยอดปลาหลาดน้ำผู้หิน นี่ครับ ยาที่เขาใส่ ขี้กระเดือนครับผม เบ็ดใส่ดวงน้อยๆครับ ผมลอกมุดหาเบิ่งแล้วมื้อนี้น้ำค่อนข้างขุ่นครับ หาหัวปลาหลาดมาเห็นเลยที่ได้หยอดทิ้งไว้น้ำผู้ครับอันนี้หยอดไว้น้ำผู้หินแล้วเขาจะไม่หายามเอาครับผมมื้อนี้น้ำค่อนข้างขุ่นแล้วก็ลึกโอ้ปลาเป้ากัดตีน เดี๋ยวเบิ่งปลาเป้าด้วย เบิ่งปลาเป้าครับปลาตีนผมตึ๊บๆอยู่ ตอนเขาตีนเขาครับปลาเป้า <laughs> เอาเดี๋ยวผมขอตัวไปใส่ก่อนเดี๋ยวเขามาเบิ่งคู่ที่เขาจะใส่ครับ ใส่ทิ้งไว้แล้วเดี๋ยวเขา จังว่าอยากครับผมเอาเบ็ดว่า8 หลัง9 หลัง ที่หาใส่ละกะจังว่าอยากแล้วกันเขามาลุ้นเบิ่งว่าสิบาทบ่ มีไทยบ้านเพิ่นมาตึงเบ็ดพร้อมนะครับมาซีดเบ็ดปากกาครับดูครับ ไทยบ้านเพิ่นอยู่ข้างฝั่ง เพิ่นมาซีดเบ็ดปากกาครับ <laughs> เขาเจ้าดา10 บาทอยู่ครับ ไปครับผมเดี๋ยวจังมาลุ้นอยากแล้วกันครับ นี่ มาแล้วครับผมปลาแต้มแรกครับผมอุ้ยใส่งามเลยครับ ถือว่าใส่สวยครับผมสวัสดี อ้าวเห็นจ้าๆครับผมกินกันจ้าๆเลยแต้มแรกครับโอ้โหสุดยอดครับผม เมื่อครับพี่น้องผม นี่ ผมใส่ไปในหู้เลยครับดึงเขาปลาพี่ครับ เมื่อครับ โอ้ยปลาดึงเขาปลานี่ครับผม แต้มสองครับผมปลามาอีกหนึ่งแต้มครับผมโอ้ยังหวานเลยครับแต้มสองครับ นี่ครับ สองตัวได้มาเมื่อกี้ ลักนี่เพิ่งหยอดเข้าไปเมื่อกี้ครับมีความรู้สึกว่าปลากินเบ็ดครับ นี่โอ้ยกินอีหลี กินอีหลีครับพี่น้อง อู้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 นี่ครับผมแต้มสามครับผม <laughs> แป๊บเดียวครับในสามตัวละเอาเดี๋ยวขอไปเก็บปลาครับ ลักนี่ดีมีความรู้สึกว่าปลาที่กินเบ็ดครับผม นี่ครับ เขามาลุ้นเบิ่งครับสิบาทวะ โอ้กินอีหลี ปลาดุก เอ้ามาจากไหนวะนี่ครับผมปลาดุกกระบี้ครับ <laughs> นี่ครับปลาดุกครับเอาเดี๋ยวไปเก็บปลากัน ครับพี่น้องผม ไปยอดแป๊บเดียวนะครับนี่ครับ 4 แต้ม ปลาหลาด3แล้วก็ปลาดุกตัวหนึ่งครับผมโอ้ยังหมานครับผมลงไปบ่ถึง5 นาทีเลยครับนี่ขึ้นมาแล้วเดี๋ยวขอเก็บปลากันครับเดี๋ยวห่อที่ไปใส่ต่อครับผมหมานครับผมหมาน มาลุ้นหลังนี่ต่อครับผม โอเคครับผมเอาหวานไปอีกหนึ่งแต้มครับเดี๋ยวขอเอาไปเก็บก่อนครับ ตัวนี้เป็นปลายางบอดครับผมหรือว่าปลากดหินครับผม ว่าจะให้เอิ้นปลากดหินปลาขยงหินครับ บ้านผมเอิ้นปลายางบอดครับผมเอาไปอีกหนึ่งแต้มครับผมได้หน่อยครับ ได้มาเติมอีกตัวนึงครับผมเป็นปลาดุกน้อยครับผม เอาได้มาเติมกันอีกนิดหน่อยจะได้เลี้ยวเที่ยงอยู่ครับ หลังนี้มีอาการครับผม เดี๋ยวเขามาลุ้นเบิ้งสีมานบ่ อุ้ย อะไร นี่ปลาไหลมากเลยวะ ปลาไหลก็มีครับผม <laughs> กินจำเรียบเลยโพสต์อะไรเลยครับปลาไหลตัวนี้โอ้ตายครับผมตายเรียบร้อยเลยเพราะว่ามันกินลงคอเลยโพสต์อะไรครับ เอาตัวน้อยก็เอาครับผม <laughs> ปลาไหลก็มีเอาหมันครับผมหมัน นี่ครับผม ว่าอีกหนึ่งแต้มครับผม ใส่บ่ใหญ่ปานใดแต่ว่าก็โอเคครับผม อีกหนึ่งแต้มครับ โอ้ บอลบาทครับ ครับพี่น้องผม ว่าอีกหนึ่งแต้มครับ ใส่สวยครับ ไปอีกหนึ่งแต้มครับผม ใส่บ่ใหญ่ปานใด เอาถือว่าใส่ได้ครับผม ครับพี่น้องผม เมื่อยแล้วครับ เดี๋ยวสิกลับบ้านแล้ว <laughs> นี่ครับผลงาน โอ้ ได้หลายเติบอยู่ด้วยครับนี่ เสียงเว้าอาจจะค่อยๆหน่อยนะครับ พอดีใส่กรอบกันน้ำ เสียงมันกะธรรมดาครับผม ค่อยเป็นธรรมดา นี่ครับ ได้หลายเติบ น่าจะพอได้แล้วสวยอยู่ครับ เดี๋ยวกลับไปต้ม <laughs> ได้เมนูต้มครับผม ได้ทั้งปลาหลาด ปลากดหิน กดหินได้ตัวหนึ่งครับ แล้วก็ปลาไหล ปลาไหลก็ได้ครับ โอ้ ถือว่าได้การครับผม เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งกันอยู่บ้านอีกเทื่อนึงครับผม เดี๋ยวไปเทให้เบิ่งอยู่บ้านครับ เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งกันที่เขาเจ้าซีดเบ็ดครับ ซีดเบ็ดปลากา ไปเบิ่งว่าเขาเจ้าได้หลายบ่ ไปครับผม พาไปยาม <laughs> ไปยามของเขาเจ้าครับ ปลากา เบิ่งผลงานเขาเจ้า อึด ปึ๊บ มัน อุ้ย ได้หลายเติบเลยครับ นี่ครับ ปลากา อู้ ไซส์งามๆเลยครับ โอ้ เต็มเลย <laughs> ได้บักหลายครับผม ปื๊ด แต่ไซส์อาจจะบ่ค่อยใหญ่ปานใดครับ ส่วนมากไซส์ 2 นิ้ว คุณครับ ยายอยู่พุ้นเรากำลังซีดครับ เดี๋ยวไปเบิ่ง เดี๋ยวเราพาไปเบิ่งผลงานก่อนสิกลับบ้านครับ อื้อ หนาวครับ หนาว มื้อนี้บอกเลย ยังหนาว อากาศเริ่มเย็นแล้วครับ น้ำเริ่มลด โอ้ย เลยสิตกก่อน <laughs> อื้อ หนาว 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 หมานบ่ครับ ผมเบิ่งเนี่ย อุ้ย นี่ โอ้โห แน่นอนครับผม นี่ครับ เดี๋ยวมาเบิ่งผลงาน ส่วนมากกะปลากานะครับ มีแต่ปลากาล้วนๆ อึ๊บ อึ๊บ นี่ครับ โอ้ หมานอยู่เลยครับ กล้องอาจจะแนมบ่ค่อยเห็นข้างในครับ เพราะว่ามันเป็นถุงเขียวครับ นี่ อยากให้เบิ่งครับ นี่ โอ้ เข้าท่าอยู่ครับ ตกปลากาก็ได้ ได้การอยู่ มาเบิ่งผลงานมื้อนี้ครับ นี่ครับ ปลาไหลก็ได้ อันนี้ปลาหลาด ปลาดุกอยู่ในนี่ครับ นี่ครับ โอ้ หมานเลยครับ น้ำมันยังไหลครับ มุดบ่ได้ นี่ครับ ปลาดุกสองตัว แต่ปลาดุกตัวบ่ใหญ่ครับ ปลาหลาดนี้ถือว่าไซส์งามครับผม ซ้ำนี่ได้ตัวปลาหลาด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดตัวครับผม เจ็ดตัวนี่ก็ โอ้ ต้มกินผู้เดียวนี่ โอ้ย แซ่บแท้ครับผม เดี๋ยวสิจัดเมนูต้มครับ ปลาดุกนี่ค้างไว้ป่นครับ สิต้มปลาหลาดกับปลาไหลครับ ใส่กัน แล้วก็มีปลายางบอนครับ นี่ต้มอันนี้ ส่วนปลาดุกนี่ค้างไว้ป่นครับ ใส่ป่นสองตัวป่นอิ่มอยู่ครับ จัดเมนูต้มครับมื้อนี้ ใส่เกลือลงไป ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด ใบมะขามอ่อน ใส่ลงไปครับ น้ำเดือดแล้วก็ตามด้วยปลาครับผม ครับ ปรุงรสด้วยน้ำปลา ผงชูรส รสดีครับผม ครับพี่น้องผม กินข้าวนำกันครับ ต้มปลาหลาดครับผม กะบ่มีแต่ปลาหลาดหรอกว่า ก็มีปลาไหลนำครับ ได้ปลาไหลนำ <laughs> ไปใส่ปลาหลาดได้ครับ ได้ปลาไหลนำ นี่ต้มใส่ข่าอ่อน หัวข่าอ่อนๆเลยครับ มื้อนี้นี่บ่มีน้ำรองคอเลยครับเด้อ พอดีนี่ครับ ไปฉีดวัคซีนมาครับ เข็มแรก <laughs> นี่ครับ กลับคืนมาฮอดบ้านเที่ยง ต้มเสร็จเรียบร้อย คือพ่อต้องไปฉีดวัคซีน ต้มถิ่มไว้ครับ ต้มถิ่มไว้แล้วก็ไปฉีดวัคซีนกลับคืนมา ส่วนสิได้กลับมาครับผม บ่าย 3 ไคอยู่ครับ น้ำมันบ่แห้ง ช่วงนี้ก็งดแอลกอฮอล์ครับ เพราะว่าเพิ่งฉีดวัคซีนมา มาครับมา ซิมนำกันครับผม แซ่บๆครับ ชื่นใจครับผม <laughs> กินข้าวเที่ยงบ่าย 3 ครับ นี่ครับผม เนื้อปลาหลาดสดๆครับ เพิ่งมาใส่มา โอ้ย มาเลยครับเด้อ ไผทันได้กินข้าวครับ เฮ้ย กินข้าวนำกันครับ คันแม่นได้น้ำรองคอ จักโบก <laughs> คือคักครับผมแต่ว่าช่วงนี้ครับผม งดยาวๆครับ ขาอ่อนครับ กะว่าจะไปใส่เบ็ดปลาหลาดครับ <laughs> มีปลาไหลหน่อยจะมาติดนำ ตัวน้อยครับ ปกติคันตัวน้อยส่ำนี้ผมสิปล่อยเด้อ แต่ว่า มันกลืนลงคอครับ จำเป็นต้องเอามาจัดเมนูครับ ต้องบอกว่า โอ้ สุดยอดครับผม แซ่บครับ คันแม่นตัวใหญ่นี่รูดแบบนี้ โอ้ย สุดยอดครับ มาเด้อครับเด้อ <laughs> กินต้มปลานำกันแซ่บๆครับ เห็นปลาบู่ตัวหนึ่งครับ โอ้ ตัวใหญ่เติบอยู่เด้ เห็นหัวแบบเต็มฮูเลยครับ บัดนี้เบ็ดมันดวงน้อยเนาะ จังว่าเอาขึ้นมามันก็ดิ้นดิ้นดิ้นแล้วก็หลุดครับ คันบ่ซั้นนี่ โอ้ย ได้เอาปลาบู่มาต้มใส่นำกันเลยครับ คันแม่นนั่นบ่ได้ไปฉีดวัคซีนนี่ ว่าสิ <laughs> จัดจักป่องหน่อยอยู่ครับ พอดีไปฉีดวัคซีนมา อดเลยครับ แซ่บคือเก่าครับผม ครับพี่น้องผม จังใดก็ขอตัวจัดการต้มปลาหลาดถาดนี้ให้เบิดกันครับ <laughs> มักคลิปนี้จังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผม ไป